สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับรายการอีสานทีกับผมอ้วนเล็กหนึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงแหวนหลวงปู่หมุน แหวน พูดถึงแหวนแล้วก็ต้องบอกก่อนเลยครับว่าหลวงปู่หมุนนั้นก็มีแหวน หลายรุ่น มีทั้งทันและไม่ทัน มีทั้งแบบย้อนยุคด้วยครับแต่ถ้าจะพูดถึงแหวน ที่ทันและเป็นรูปหน้าของท่าน มีรุ่นเดียวเท่านั้น คือรุ่นเสาห้ามหาเศรษฐี เคยได้มีโอกาสอธิบายในคลิปก่อนหน้านี้แล้วว่าเรื่อง พิธีเสาห้ามหาเศรษฐีกับพิธีเสาห้าบูชาครูคือพิธีเดียวกันนะครับโดยการ เสกในวาระเดียวกันแต่ ผู้สร้างนั้น แยกก็คือถ้าเป็น เสาห้ามหาเศรษฐีจะเป็นของวัดป่าหนองหล่มส่วนถ้าเป็นเสาห้าบูชาครูจะเป็นของวัดสุทัศน์ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วก็คือเสกในพิธีเดียวกัน เสาห้ามหาเศรษฐีก็คือวัดป่าหนองหล่มสร้างและ อยากให้สังเกตดู สีหรือว่าวรรณะของแหวนวงนี้ครับ แหวนวงนี้จะเรียกทองทิพย์จะเรียกทองเหลืองสุดแท้แต่ อยากให้ดูว่า รุ่นนี้คือรุ่นเสาห้ามหาเศรษฐี เสาห้ามหาเศรษฐีมีงานหล่ออะไรบ้างที่เป็นทองทิพย์ นึกขึ้นออกจะมี ปลัดขิกครับ ปลัดขิกเนื้อทองทิพย์ จะมีพระกริ่งครับ พระกริ่ง เสาห้ามหาเศรษฐี คาดว่างานหล่อ ใช้โรงงานเดียวเพราะฉะนั้น สูตรของการทำเนื้อทองเหลืองหรือทองทิพย์นี้ ย่อมมีสีหรือวรรณะที่ใกล้เคียงกันครับเพราะฉะนั้น ถ้าเคยเห็นปลัดขิกเนื้อทองทิพย์ถ้าเคยเห็นพระกริ่ง รุ่นเสาห้ามหาเศรษฐี แน่นอนแหวน ต้องสีหรือวรรณะเดียวกันครับ ความคมความลึกต้องมีครับ หลายๆครั้งที่เห็นของเก๊นั้น สภาพเลือนสภาพคล้ายๆกับ สภาพใช้มาอย่างหนัก ต้องระวังครับ เพราะอยากให้สังเกตว่าไม่ว่าการใช้สภาพใช้ของแหวน จะใช้มาโชกโชนยังไงหรือเจอเหงื่อเจออะไรก็ตาม ความลึกยังต้องลึกอยู่ครับ และวรรณะของแหวนอาจจะเปลี่ยนไปได้เล็กน้อยแต่ไม่ใช่เปลี่ยนไปเยอะ พยายามจำหน้าของหลวงปู่หมุน ในแหวนนี้ให้ดีครับ เพราะของเก๊นั้นยังห่างอยู่ ส่วนตำหนินั้น ไม่ว่าจะเป็นเส้นตำหนิ ต่างๆที่เคยมีคนชี้ตำหนินั้น เชื่อว่าของเก๊นั้นเป็นการถอดพิมพ์เพราะฉะนั้น ก็จะถอดเอา ตำหนิออกมาด้วยนะครับ ราคาเล่นหาของแหวนรุ่นนี้นั้น ค่อนข้างที่จะเบามากครับ ช่วงหลังก็พบเจอ แหวนที่แท้นั้นน้อยลงมากๆ แต่ราคาเล่นหาก็ยังอยู่ที่ 3,500 จนถึง 5,000 ในปี 68 ครับ เป็นอีกหนึ่งของดีของหลวงปู่หมุนที่อยากให้เก็บ สะสมหรือบูชาครับ